พี่น้องเบิ่งกัน ตัวใหญ่
เออ
ผัดเผ็ดเนาะครับเนาะ
เออ ที่ยังก็ซื้อมัน
เต่าก็มี โอ้ย ปลาเข็งครับ ตัวใหญ่ เออ ขอ ใหญ่ครับ โอ้ย เห็ดครับพี่น้อง ป๊าด ซ้อนครับ ปลาอ่อน หลายครับเห็ด โอ้ย เห็ดอิหยัง แม่เห็ดอิหยัง ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกโล240โอ้ตัวบักใหญ่
300 ค่ะ300สีแดง 260เลือกก่อนเลยค่ะ
280 ตัวใหญ่ คนหลายครับ ปูพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดยอด
อันนี้ล่ะ
ปลาจระเม็ด ปลาเก๋าก็นะ ส่วนของเล่นปลาอันนี้ก็เป็นตาแซ่บนะครับนะปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อ๋อนะ น้ำปลาแดก เอ้ยส้ม ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ เป็นตาแซ่บเนาะเนี่ย ส้มกุ้งวัดแดงๆ โอ้ยส้มปลาพี่น้องเอ้ยแต่อันซ่อนครับ เมืองยโสนี่เมืองผสมนะครับเนี่ยสุดยอดอีหลี
อันแม่เจ้ามีกล้วยหอมต้อง
หลอดซองหลอดซอง ต้นปลาทูครับ โอ้ยหยังครับเนี่ย แม่อิหยังเอิ้นหยัง
เมาลูก
หมอบอกเมาติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่อีสานโดนครับลืมแล้วครับ ป๊าด
อยู่ไทยด่วนเรื่อง
แม่นไปอยู่ไทยโดน โอ้ยบอกเมาครับบอกเมามันก็ จำบ่ได้แล้วสุดยอดเลย
ลงเฟซไปผู้ใดอยากบักเมาโทรบอกว่า จะได้ส่งมา
พี่น้องย่างมาพ้อเห็ดอีกแล้วจังแม่นหลายครับบ้านตาดทองยโสธรป๊าดเห็ด คักขนาด
เอาสองหรือเอาสามแม่ สองอัน ทำไมไปกินน้ำแม่ไปไหนเนี่ย นี่ก็บอกอีกจานหนึงเลย10 บาท
จานจักบาทครับเห็ดเนี่ย
จานละเก้า
นี่ก็เศร้าบ่ครับเนี่ย
อันนั้น80
บ่ว่ะ <laughs> ว่าอยู่ เห็ดหยังก่อเห็ดไข่เนาะ
จ้ะไข่
เห็ดไข่ อันนี้เห็ดน้ำหมากนะครับเนาะ
จ้าเฮ็ดหมาเฮ็ดอะไรร่วมกัน
โอ้
ไม่กินเมื่อไป
เฮ็ดหยังแม่ไม่เฮ็ดหยังกิน
แม่จะไปแกง
โอ้แซ่บๆเนาะครับเนาะ
แกงเล่าๆเขานี่แหละ
แม่นครับแซ่บๆแต่ผักอีตูเนาะ
ไปอีซูแล้วแม่
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยครับเด้
จ้า นี่ข้าวเมา
โอ้ยย่างมากกับมาพ้อเห็ดเลยครับ สุดยอดอีหลี
3 บาทจ้า
เมืองยโสธรเนาะ คือเห็ดหลายครับแต่เนาะบัด
20 อันนี้50เอาน้ำแน่
ครับครับแม่เดี๋ยวไทยกันเด้อ
จ้า
ไทยรอบกัน มาเบิ่งทางนี้ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผักติ๋วบ่เนี่ยเนาะ แกงใส่เห็ดครับสุดยอดเลย อุดมสมบูรณ์เลยเนาะทางนี้ โอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดครับ
เนี่ย
นี่ได้เห็ดครับตลาดตาดทองคือหลายครับ เก็บเอาบ่ครับแม่
เย็บเอาค่ะ
ป๊าด
จานละ20จานละ 40
จานละ 20 บาท40 บาทเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
น้ำแม่ค่ะ
นี่แล้วแนวแกงใส่เห็ดครับผักติ๋วว่า
ออกรายการบ่
ครับไทยลง YouTube ครับ โอ้ย แมงกะซ้อน
ขายไหนนะ 3 บาทแม่
แมงกิโลครับเอ้ยตั๊กแตนนะ แมงตับเต่าแมงตับเต่า ตั๊กแตน อันนี้รับเข้ามาหรือไปจับเอาครับ
บอค่ะของเจ้าของค่ะมาไฟแมงดา
อ๋อครับผม สุดยอดเลยครับ อุดมสมบูรณ์แท้เนาะ
ไปนั่งรอ ค่อยๆกินดี
เมืองเห็ดอีหลีเนาะนะ
3 พวง 20จ้ะ
พี่น้องตามซ้อนครับ จานละ20 บาทมาอีกแล้วพี่น้องจานละ20 บาท
ไม่หน่อยนี่เรามาหอด
เมาบักเมาพี่น้องเอ้ย
ขายเยอะแยะเลย ตลาดน่าซื้อ
ยายได้หยังกิน
ยายบ่ทันได้ ยายคนนั้นได้ยัง
นั่งเข้าเมืองกันเนาะ
มาหอดนี่ก็มานั่งเอาลูก
โอ้ครับครับ เห็ดอีหยังครับเนี่ย
เฮ็ดมันปูจ้า
โอ้เห็ดมันปู ดอกน้อยๆนะครับโอ้จานละ20 บาทพี่น้องเอ้ย ล้างสะอาดเรียบร้อยป๊าด เมืองเห็ดอีหลีตัวเนี่ยเนาะ อันนี้เหรอครับเฮ็ดอิหยังครับ
นี่เฮ็ดเพิงน้ำอ้อยเฮ็ดเพิงตอง
เครื่องน้ำอ้อย ครับ
คือ
บ่ว่ามาตลาดเห็ดก็ว่าเห็ด ตลาดงัวก็ขายงัวโอ้มันส่งเนาะเจ้าเนาะ
<laughs>
อันนี้ก็4 บาท
มาเบิ่งข้าวหลามครับพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ข้าวหลามยังมาใหญ่คักแท้บ่เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อ <laughs>
เออกะทิอันนั้นก็
พี่น้องข้าวหลามครับ เบิ่งปอกมาครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวหนูเอาฝากไปนี่ก่อน
จ้าจ้าจังว่าเอาเด้อจ้า
โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> มาหมู่นี้ครับลูกชิ้นหนึ่งน้องเอ้ยลูกชิ้นหนึ่ง โอ้ยแต่แซ่บครับ ฮ้อนๆเลย มีข้าวโพดต้มครับผม เบิ่งไส้กรอกอีสานครับพี่น้อง
จ้า
อันนี้บ่ทันปิ้งเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้แบบดิบจ้า ตัวนั้นเป็นแบบดิบเหมือนกัน ตัวนั้นทรงเครื่อง ขายดีค่ะ ชิมก่อนซื้อก็ได้นะคะ
อยู่ตลาดตาดทองเนาะครับ โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บครับ
หอยลองเบิ่งติล่ะ ลองเบิ่งเดี๋ยวจะติดใจเด้ จะมาจากไหน
ผมมาจากพิโลกครับ
มานี่ มานี่ มานี่
อ๋อ บ่ต้องครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสิให้ซิมเบิ่งว่าของอีสานมันเป็นจังใด เอานี่แบบทรงเครื่องซิมเบิ่งเด้อ ลองซิมเบิ่ง เดี๋ยวไป
โอ้ย แม่ค้าใจดีครับ
บ่ได้ บ่ได้ กินโลด เฮ็ดเอาเองจ้า
ครับ เอาแม่ค้าให้ซิมกับซิมครับ
เป็นทรงเครื่อง อันนี้เป็นอีสานนี่ลองเบิ่ง ของมันมีแต่เนื้อเนื้อ บ่จะบ่มัน บ่เลี่ยน เอาอย่างจ้า เอาแบบไหนคะ แบบดิบตัวละ 200 ค่ะ
โอ้ แซ่บแซ่บครับ
ค่ะ แบบนี้ แบบสุก 220 เอาตัวเผ็ดบ่คะ
ใจดีครับแม่ค้าก็ได้ให้ซิมเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ เอาซิมกับซิม โอ้ ขายดีครับ ขายดี
ซื้อไปกินเด้อ ซื้อไปฝากพี่น้องก็ได้เด้อจ้า
ครับ
ไม่แพงก็ขาย
ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
โอ้ย หมูต้มครับผม หมูหวาน หมูสวรรค์ ขายดีครับ โอ้ย กากหมูพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ บนปลาเผา
ไปผ้า10 บาท
เปิ้นยังไง
เป็นผักใส่แล้ว
ผักใส่
โอ้ยปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ย
ผักใส่ได้ยัง
บ่ได้เห็นโดนแล้ว
ภาษาไทยผักใส่
หมกใส่ผักอีตูยังแซ่บเลยครับเนี่ย
แซ่บก็ซื้อไปให้เมียในที่เลย
เอ้าผมมีเมียครับ
รอบัดนี้บ่เสียดอกนี่ ถ้าดังแม่เมียเขายังเมียสามหมื่นเจ้ายังดังโด่ง
อ๋อไม่ยัง
หัวข่อยเลยเจ้า
เอ้ยคักเนาะ
ยังตำสามเจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับ ผสมครับผสมตลาดตาดทองนะครับเด้อ ขายดีเนาะแม่เนาะ ยังผสมน้อยเนาะ
เจ้าเขา
ปลาครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับผมมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอกพาแซ่บนี่นะครับเด้อ ตลาดตาดทองยโสธรครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ